สวัสดีครับพบนะครับจากยางชั้นยอดนะครับ วันนี้เรามาเอาใจเป็นสายรถเก๋งนะครับรถเก๋งอ่าเป็น city car นะครับ ก็เป็นล้อซิ่งล้อซิ่งยางซิ่งเลยนะครับ ก็เป็นล้อใน ล้อฮิตกันเลยนะครับล้อในตำนานนะครับล้อลาย CE28n นะครับ แล้วก็ประกบกับยางลายซิ่งนะครับเป็น Hankook นะฮะ เดี๋ยว เรามาชมกันนะครับว่าล้อชุดนี้ความสวยประมาณไหนแล้วก็ยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ นิดนึงนะครับมีของแถมให้ด้วยนะครับล้อชุดนี้ซื้อล้อพร้อมยางของแถมให้ด้วยนะครับ ล้อลาย CE28n นะครับก็เป็นลายอมตะลายนึงเลยนะครับ ที่ผมแจ้งไว้ช่วงต้นคลิปนะครับก็ลายนี้เนี่ยก็คือจะอยู่มานานแล้วก็ยังไงก็น่าจะอยู่ตลอดไปนะครับไม่มีปัญหา ล้อลาย CE28n นะครับตัวนี้เป็นงานของ Sia นะครับเป็นล้อมือสองนะครับแต่ว่าสภาพล้อนี่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพค่อนข้างจะดีมากนะครับนี่นะครับ อ่าแล้วก็ยางที่ผมนำมาประกบด้วยนะครับจะเป็นยางยาง Hankook นะครับยาง Hankook อ่ารุ่น V สิบสอง นะครับนี่นะครับรุ่น V สิบสอง แล้วก็ไซส์ยางที่นำประกบเนี่ยคือไซส์หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้านะครับ ก็จะเป็นไซส์ยางซึ่งมาประกบกับอ่าแม็กซิ่งนะครับที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าถ้าเป็นพวกแม็กซิ่งเนี่ยเขาจะใส่ ยางเบอร์หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบหรือห้าห้าขอบสิบห้านะครับเขาจะไม่ใส่ยางเดิมนะครับหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งแปดห้า หกสิบพวกนี้เขาจะไม่ใส่นะครับเขาจะใส่เป็น ยางยางเบอร์นี้นะครับเพราะว่า อ่ารัดแม็กมันจะสวยขึ้นนะครับแล้วก็ หน้ายางก็จะกว้างมากขึ้นการเกาะถนนก็จะดีขึ้นนะครับก็คือมันมันแก้มมันจะไม่ป่องเกินไปนะครับมันจะออกมาสวยนะครับจัดทรงสวยนะฮะ นี่นะครับ อ่าแล้วเรามาพูดถึงของแถมกันนะครับที่ผมพูดไว้ถึงของแถม ก็ผมจะมีของแถมตอนนี้ให้นะครับอ่าก็จะมีนี้ให้เลยก็จะมีเป็นน็อตเลเหล็กนะครับเป็นน็อตเลเหล็กให้เลยก็ ก็คือแถมไปเลยชุดหนึ่งนะครับก็ อ่าแถมไปเลยให้ลูกค้าไปเลยแล้วก็ยังไงถ้าลูกค้าซื้อเนี่ยถ้าพี่เพื่อนซื้อเนี่ยผมก็จะถ่วงถ่วงล้อให้เลยนะครับถ่วงล้อให้เลยจะไม่ต้องไปถ่วงอีกก็คือสามารถใส่ได้เลยนะครับล้อคู่หน้าคู่หลังก็จะถ่วงถ่วงให้เลยนะครับแต่ว่าเวลาถ่วงผมก็จะถ่วงแค่คู่หน้านะครับคู่หลังผมไม่ได้ถ่วงนะครับ มีฝาแถมให้ด้วยให้ด้วยเลยนะครับตัวนี้ชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราสักพักเรามาฟังราคากันนะครับว่าผมตั้งราคาชุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าได้ชุดนี้ไปนี่ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับเพราะว่ายางนี่เป็นยางใหม่ ยางใหม่เลยนะครับส่วนล้อก็สภาพดีอยู่แล้วนะครับ อ่าเราจะมาฟังราคากันนะครับ ก็ราคาชุดนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ มีของแถมก็คือมีน็อตเลเหล็กให้ด้วยนะครับ ก็นิดนึงนะครับก็ถ้าเป็นน็อตเลเหล็กเนี่ยข้อดีก็คือมันจะไม่ครูดนะครับ เพราะว่าเห็นส่วนมากที่ที่ผมเจอมานะครับที่ลูกค้าที่ใส่เข้ามาเนี่ยจะเป็นน็อตซิ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นน็อตอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็นน็อตอลูมิเนียมเนี่ยข้อเสียมันคือถ้าใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะเวลาเราขันน็อตเนี่ยมันอาจจะครูดได้ครูดได้ก็ทำให้น็อตทำให้มันขาดตรงน็อตตอนนั้นมันขาดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นน็อตน็อตเลอ่าน็อตน็อตซิ่งที่เป็นเหล็กเนี่ยมันจะไม่ไม่มีการครูดนะครับมันจะแข็งนะครับแต่ว่าตอนช่วงเวลาใส่เนี่ยก็คือทางร้านน่าจะรู้แหละว่าใช้อะไรคุมเข้าไปหน่อยถุงพลาสติกใส่เข้าไปหน่อยแล้วก็หมุน ใช้บล็อกลมหมุนเข้าไปมันก็จะไม่มันก็จะไม่ไม่ถลอกนะครับสีมันก็ปกติเหมือนเดิมแต่ว่าความแข็งนี่ก็คือเชื่อใจได้นะครับ ก็อ่ะ ก็ชุดนี้นะครับตั้งไว้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็แถมน็อตแล้วก็ถ่วงล้อให้ด้วยนะครับ ถ้าพี่เวนใดสนใจหรือหาอยู่นะครับล้ออ่าล้อแม็กพร้อมยางใส่ city car นะครับหรือว่าใส่รถเครื่องพันห้าดีๆนี่เองนะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามได้แล้วครับแล้วก็มีบริการส่งให้ทั้งประเทศเลยทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ ยังไงก็ช่วยรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับในเพจชื่อยางชั้นยอดในช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ทิ้งท้ายแล้วครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับโควิดก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหนนะครับก็ป้องกันกันนะครับก็สวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ นั้นวันนี้ผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ